มันจะมีศาลาริมทางอยู่หลังหนึ่งครับ ที่ดูเหมือนจะสร้างไม่เสร็จ แต่ก็ไม่มีใครกล้ามาทำต่ออีกเลย ศาลานี้อยู่ริมถนนสายเก่าในตำบลแห่งหนึ่งครับ เสาตั้งได้แค่สี่ต้นกับหลังคาที่ผุๆพังๆ เหมือนทิ้งร้างไว้นานหลายสิบปีแล้ว ชาวบ้านเล่ากันว่าเคยมีคนมาลงมือสร้างหลายรอบแล้ว แต่ทุกๆครั้งก็จะต้องมีคนตาย รายแรกเป็นช่างไม้ที่ขึ้นไปทำหลังคา พอเสร็จจากวันนั้นตอนที่เขากำลังจะกลับบ้าน รถเสียหลักพุ่งชนเข้ากับต้นไม้เสียชีวิตคาที่ รายที่สองมาจอดรถเตรียมเทพื้น และคืนนั้นเองลูกชายของเขาไข้ขึ้นสูง แล้วก็จากไปในคืนนั้นเลย ตาบุญแกอาศัยอยู่ละแวกนั้นเล่าว่าเมื่อก่อนตรงนี้เคยมีหญิงสาวคนหนึ่งถูกปล้นแล้วถูกฆ่าทิ้งไว้ริมทาง บางคนเล่าว่าเธอไม่ยอมไปไหน เหมือนกับว่าเธอยังรอใครบางคนอยู่ และเคยมีคนขับรถผ่านเพื่อที่จะกลับบ้านตอนตีสาม แล้วเห็นผู้หญิงผมยาวในชุดสีซีดนั่งอยู่ที่ศาลานั้นคนเดียว มองลงกับพื้นเหมือนกำลังร้องไห้ แต่พอจอดรถเพื่อที่จะลงไปดู เธอก็หายไปต่อหน้าต่อตา และศาลาหลังนั้นก็ไม่มีใครกล้ามาสร้างต่ออีกเลย เพราะบางทีเขาอาจจะไม่อยากให้มันสร้างเสร็จก็ได้